สวัสดีค่ะบอกเธอวันนี้มี อี พี ต่อไปนะเราตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เขาใหญ่นะอยู่เขาใหญ่อีกแล้ววันเลยพวกเธอวันนี้นะเรามา primo piazza เธอ เมื่อเราลงไปอยู่ประเทศอังกฤษถามว่าเคยไปอังกฤษไหมก็ไม่เคยไปสวิตไหมก็ไม่เคยไปแต่เธอฉันก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างมา ไปทำหรือเธอแล่แต่มันใหญ่มาก ขาข้าวคนละ ห้าสิบบาท ไปถ่ายรูปนะเธอมีขนมนมเนยมีน้ำให้เราซื้อด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
เอาหางมาเล่น
มีน้องสัตว์
อาหารน้อง
อ่า ต่างๆนะเรียกอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะอัปปาก้าเหรอเออน่าจะใช้เลยเดี๋ยวมันจะมีนะ อันนี้ตรงทางเข้าเขาจะมีพ่อให้พวกเราถ่ายรูปนะเธอมีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะ
ทำงานค่ะลูกทำงาน
มีอาคารใหญ่ๆฉันก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างมาทำหรือใหญ่โตมาก แต่ที่ฉันชอบที่นี่อย่างนึงต้องไปหน้าที่ดอกเรื่องชัชวาลมันบานเธอแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่บาน นี่มุมถ่ายรูปเขาดีมากแต่เธอดูฉันแต่งตัวไปเป็นแบบ farmer สาว farmer อย่างแรงเธอดูสิสาวตายไปเป็นสาว farmer ได้ไหม เออปอกแย่วนาว่าว่าฉันอีก
ชอบบอก ที่เลี้ยงแพะไม่ใช่ที่เลี้ยงแพะ
เออฉันก็คงจะแบบ roommate จะไปกับฉันคงจะแบบเหนื่อยใจอ่ะ
หรือเป็นเด็กเลี้ยงแกะที่เลี้ยงแกะ
แล้วเธอดูวิวมัน grand มากเข้าใจไหมใช่ไหมเธอว่ามัน grand มากมันมอบคนที่แบบชอบอะไรเคี้ยวๆแบบฉัน
เราถึงไม่เด็ก
อืม ตอนที่ไปเนี่ยไปกันประมาณสี่โมงเย็นนะเขาก็เขาจะปิดประมาณกับไกลๆหกโมงแล้วถ้าจำไม่ผิดนะ เออ ฝนพึ่งตกเสร็จอากาศดีไม่ร้อนนี่ไง น้องสัตว์ของเราเหมือนฉันมาเจอเพื่อนไหมพวกเธอ
เอาลูกสาวหน่อยที่น้ำตาลอ่ะ
พวกเธอดู คืออาหารเนี่ยย่าไม่ใช่อาหารย่าเนี่ยเราไปต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะพอเราเสียค่าข้าวเนี่ยเอาคูปองอะไปแลกเป็นตัวย่าให้น้องได้ปกติเขาจะปล่อยน้องออกมาในถุงในถุงหญ้าเมื่อกี้นะแต่ว่าด้วยความที่เราไปคือฝนมันเพิ่งตกนะผีเขาบอกว่าปล่อยน้องออกมาไม่ได้เดี๋ยวน้องจะป่วย ค่ะก็เลยแบบไม่ได้ feel ให้อาหารข้างน้องนะจริงๆก็จะมาปล่อยอยู่ตรงในขอกันสีเหลืองๆนี่แหละ เขาก็จะมีอธิบาย อ่าสรรพคุณเหรอไม่ใช่สิลักษณะเออ ของน้องนะฉันเออชื่ออะไรเป็น เอ่อมาจากที่ไหนอะไรแบบนี้แหละแต่ว่านะฉันก็ไม่ค่อย ได้สนใจรายละเอียดของความรู้นักเท่าไหร่นะฉันก็เน้นให้รูปให้วิวเออนี่ก็คือ roommate ของฉัน อืมได้ย่ามานึ่งกำมือ เสียดายตรงที่ว่าน้องเขาไม่ได้อยู่ข้างนอกอะถ้าน้องเขาอยู่ข้างนอกแบบมันจะได้ feel แบบ สาว farmer อย่างแรงเธอ อืม
ก่อนเหรอ โอ้ฉันไปอ่ะต้นสีน้ำตาล
หลุมเมฉันก็ก็ให้อาหารไปแบบดา นี่
อยู่ไหม
น้องฟันยาวมาก อันนี้ถ้าตอนจากตอนตอนข้าวเล็กหน่อยนะไม่ต้องตกใจถ้าวิดีโอมันจะ อ่า ลบไปลบมาเพราะว่าฉันก็อยากลงตรงไหนก่อนฉันก็อยากลงตรงนั้นแหละฉันชอบตรงไหนฉันก็ลงตรงนั้นก่อนเป็นธรรมดา
อ๋อโอเคจ้ะ
ใครดูเวียนว่าก็ให้อดทนดูนะ
เขาลงถ้าเข้าแล้วฉันบอกว่าต้อง
แต่ว่าช่วยด้วยฉันด้วย
อ๋อ ไม่ต้องค่ะ แพ้ผลช่วงนี้แพ้ผลมาก
นี่ คือฉันแปลกใจว่าคือมันจะย้ายไปไหน ย้ายหมาย้ายโตย้ายโลโก้เลยเถอะ คือคุมมาแต่ว่าถ้าไปกับแก๊งเพื่อนๆเศร้าแล้วเป็นอย่างว่าจะสนุกนะเอาบายบายฉันกลับแล้วนะ ฉันกลับแล้วนะเธอฉันไปเขาใหญ่หลายรอบมากแต่ฉันไม่เคยแวะไปที่นี่เลยอ่ะโอเค นี่เป็นครั้งแรกของของ primo piazza เขาใหญ่ของฉันนะบ๊ายบาย